เสร็จแล้วก็นี่ทุเรียนหล่นเมื่อวาน2 ลูกเอาไปให้ลูกหลานกินกินเอง2 ยุมแล้วก็น้องนั้นให้เขาไปมันเข้ามาเนี่ยซึ่งเรามองไม่เห็นแล้ว
อ๋อ
เสร็จแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าเขาเข้ามาทำไร
อ๋อ
เสร็จแล้วตั้งตอนหลังมันก็ถอยออกถอยออกแล้วก็
เข้ามาตอนกี่โมง
ประมาณตอนที่มันออกไปเนี่ยเที่ยงคืน40
อ๋ออ๋อ
เที่ยงคืน 40นี่มันออกไปแล้วนะ
เราเห็นตอนออกแล้วนะ
จ้ะ
ตอนแรกเป็นประเด็นอะไรเข้ามาก่อนใครมอไซค์เหรอ
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เข้ามาเก็บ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 แล้วกองไว้
ครับ
พอมันกองเสร็จมันก็ให้ รถยนต์นะเข้ามาเอามันเข้ามาเนี่ยทีนี้ว่ารถยนต์มันเข้ามาทำอะไรก็แล้วขึ้นมาดูก็ไม่เห็นอะไรทั้งเพเลย
อืม ตอนนั้นเห็นรถยนต์ไหมเป็นยี่ห้ออะไรสีอะไร
ต้นละ เห็นว่าเป็นรถยนต์ตอนเดียวรถยนต์ตอนเดียวแล้วก็ มันมีกั้นข้างอ่ะขึ้นโครงข้างแค่
ครับ มีรั้ว แคบหลังแค่กับแค่หลังคาหลัง
หลังคา
อ๋อ
แต่ว่ามีผู้แล้วรถมันถอยออกมามันถอยออกมาแล้วก็เครื่องมันดับมันโลไงโลจนดับไง
อืม
พอดับแล้วก็มันติดตรงเนี้ยพอติดตรงนี้มีผู้ชายคนหนึ่งตัวเล็กๆมายืนอยู่ฝั่งนี้
ครับ
แล้วก็รถก็อยู่ตรงนี้ แล้วมันก็ออกไปพอรถออกไปเนี่ยเราก็เปิดดูไงดูทุเรียนตัดมาแล้ว ถึงได้รู้ว่าเข้ามาเอาทุเรียนเรา
อืม อ๋อนี่กองอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
แล้วก็อันนี้
อ๋อ นี่ตะกร้าอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้เนี่ย
อ๋อนี่อยู่ลักษณะนี้
อยู่ลักษณะนี้
อันนี้เป็นอุปกรณ์ในการเก็บทุเรียน
ในการเก็บโยงมันเก็บใส่ตะกร้ามุมไงเห็นไหมรอยจับมุมเห็นไหม
อ๋อนี่
เนี่ยมันรอยจับมุมเนี่ย
บอกนิดนึงนี่คือกระสอบของ
กระสอบที่มันเอาหามคิดว่าน่าจะหามทุเรียนแล้วเอาขึ้นรถไง
อ๋อนี่กระสอบอยู่ตรงนี้เหรอ
อยู่ตรงนี้
อ๋อ นี่คืออุปกรณ์ในการขโมยทุเรียนของเราอะนะครับ
ในการที่ว่าเอาทุเรียนใส่แล้วก็โยงลงมา
อืม อ๋อนี่คือทุเรียนตอนที่เราถ่ายไว้ก่อนหน้านี้นะ
ถ่ายส่งให้น้องชาย
ถ่ายส่งให้น้องชายตอนที่ก่อนหายเนี่ยนะ
จ้ะตัวมันขึ้นเป็นอย่างแรง
อ๋อตอนนี้ด้วยเหรอ
วันนี้ด้วยตอนนี้นี่ยังไม่รู้เลยว่าเพราะว่าทุเรียนปลูกเม็ดไงทีนี้มันเป็นปีแรกพอเป็นปีแรกพี่ชายบอกว่าอย่าขึ้นอย่า
อ๋อ ทั้ง ที่หายไปทั้งหมดมันกี่ต้นนะครับ
สี่ต้น
สี่ต้นจำนวนลูกเท่าไหร่กี่ลูก
ทุ 50 กว่าแหละ
ประมาณ50กว่าลูกอะนะ
ค่ะ
มูลค่าประมาณเท่าไหร่ก็เฉลี่ยแล้วประมาณ
ลูกใหญ่ๆเฉลี่ย
เป็นเงินเท่าไหร่นะ50ลูกเยอะเหมือนกันเนาะ
50 ลูก3ประมาณ10,000 กว่าบาทไม่ต่ำกว่า 12,000
อืมอันนี้เป็นร่องรอยของรถที่มันติดนะครับ ร่องรอยของรถคนร้ายที่มาติดอยู่ตรง
เขาอยากใครอยากจะกินเลยทั้งต้นละ บ้านมีหลาย สี่ลูกเนี่ยแม่ อะไรนี่นะสลีนี่อยู่ที่ไหนเนี่ย ต้นนู้น